มสักเกมสองเกมก็พอแล้วเราเนาะวันนี้
ไปเที่ยงคืนเที่ยงคืน
เลิกไปนะ เออ
โอ้ยสองเกมก็เที่ยงคืนแล้วแม่งเมื่อกี้เกมนี้เมื่อตอนแรกพี่ดูเท่าไหร่วะ4 ทุ่มต้นๆมั้ง เล่นเกือบชั่วโมงอะ ปืนครับปืนก่อนเลย อ่ะเองเอาปืนนี้ไป
ไว้หนึ่งนะ
มา มาเดี๋ยวพี่ชาร์จปืนให้ก่อน อ่ะ เองเอาขอนไปด้วยเอาขอนไปด้วย
ผมเอาไอ้นี่มาพี่บอลนะ
เออเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปไอ้กับดักไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อุ้ยเหี้ย มาด่านนี้มึงก็เอากูเลยเหรอ
โอ้โหแล้วสองคน22,000บ้าไปแล้วเฮ้ย
รถ
เอาพี่อยู่ <laughs> พี่ลงมาข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวพี่ขึ้นไปบนไป
เอา เอารถเข็นถอยไปก่อน
ไม่คิดว่าเองจะลงมาแป๊บนึงนะ
อ้าว
มา ปล่อย โอเค
นี่พี่โน้ต
ไหนวะ มาไหน โอเค
มีแล้ว
โอ้ยตู้ control โอ้โหย ห้องนี้บอกเลยรวย ตู้ control สองอะ
ไหน
นี่
โอ้ย ไอพี่ต้อง เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ยกตู้ control ให้ก่อนเอารถไว้นี่ก่อน
โอเค เฮ้ยมันมีสองอันสามอันเร็ววะ
โห รวยอะเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนู้นเอ็มเดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนู้นมา
ที่มันมีเลื่อยอยู่ อะไรยังพี่อ่ะ
มา ปล่อยเลยไปเลย อ่ะ เก็บ อันนี้ไปก่อน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เดี๋ยว พี่ถือปืนก่อนยิงเป็ดป่ะเดี๋ยวพี่ยิงเป็ดให้เอาป่ะ
เอาอันหนึ่งพี่
เอ็ม
ปล่อยดิ พี่ปล่อยพี่
ไม่ช่วยกันยิงได้เลย เออ เดี๋ยวพี่ยิงไอ้ผีนั่นก่อน ยืนคนละมุมแล้วช่วย
ไอ้ปืนผมมันเอียง
ยืนคนละมุมแล้วช่วยกันยิงเลยง่ายดี ป่ะเอาเองเอาตู้ control ไปก่อน เองจะยกไปหรือว่าให้พี่รอฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิม
ได้ไปได้
สิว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  สิวสิวพอได้ ยิงไม่อั้นเนี่ยแหละ เออ โอเค
ยัง
มีตรงนี้ก่อน แป๊บนึง กูเห็นนะเว้ยกูเห็นนะเว้ยกูเห็นนะเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
บอกแล้วต้องให้พี่ช่วยยิงก่อน เพราะปืนพี่เป็น
ไม่เมื่อกี้นี้ผมยิงพวกที่ผมยิงมันใช่ไหม
เออ
พอผมยิงมันปุ๊บ มันกระเด็นแล้วมันก็ แล้วปืนผมหายตอนนี้
ไม่หรอกเพราะปืนพี่มันยิงเอ้ยนี่อยู่มือขวาเพราะปืนพี่ทำให้มันมึนก่อนง่ายดี
อ๋อ
ไป จุดแรกก่อน
มายัง
ไป กลัวหล่นแป๊บนึง อ่ะได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะเข็นเข้าหนึ่งตู้นะแล้วพี่เข็นเข้ามานะ
โอเค ไป
พี่ดวงมา พี่เอ้ย
ได้อยู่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 ไปเออโอเค
โอเค
โอ้ยเฉียวหน้า
โอ้ 70,000เดี๋ยวหน้าโบร ไอ้เหี้ยมันได้จุดสองได้เลยจุดสองจุดสามเลยอะ
ไปเดี๋ยวพี่ถือปืนก่อน
เฮ้ยห้องขวาพี่ปะข้างหน้าที่เดิมอะห้องตรงไป ขวามือเชื่อผมดิ
ใช่ว่ะ
นั่นแหละ หาของก่อนไหม
เออหาของอีกนิดนึงอีกนิดนึง
บนมีปะ
ไม่มีไม่มีไป โอ้ยตู้ control นี่ไง เอ็มเอาไปเลย
control อะไรอีกวะเยอะแยะยังล่ะ
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า ตู้เซิร์ฟเวอร์ตู้เซิร์ฟเวอร์
เอาแล้วเหรอ
อีกนิดนึงก็น่าจะเดินไปไกลแล้ว ถ่ายไปเลยช่างมันช่างมัน
โอเค หาเลยนะ
เออเดี๋ยวพี่เฝ้าหน้าห้องให้ โห70,000โหย อ้าวมันยังไม่ร้องเหรอวะ เฮ้ยนี่โห
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้อ่ะ
พลังเต็มกันอยู่แล้วเนี่ย
โอ้40,000
ไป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 
ไป
เดี๋ยวพี่ถือปืนไว้ก่อน หาเองได้ปืน หาปืนเจอปะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว ข้างบนดูยัง
ดูแล้วดูแล้ว เลี้ยวขวาเข้าเลย
ห้องแล้วห้องซ้ายดูยัง
ดูแล้วดูแล้ว โอ้ยคอมพิวเตอร์ด้านขวา ถ้าเจอเดี๋ยวพี่ยิงมึนก่อนเลย ปาขึ้นบน
เอ้าไอ้เหี้ยแตก
อุ้ย
อะไรมีปะเนี่ยเฮ้ยตุ๊กตานั่นน่ะ
มี ก็ว่าอยู่ประตูใครโดนประตูใครวะ
พี่โน้ตไปหาจุดอุ้ยเยอะเลยว่ะ
ห้องนี้ว่ะ เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่หาจุด3ให้แป๊บนึง อย่ามาเก๋าอย่ามาเก๋า อย่ามาเก๋ากับปืนบัก มาเดี๋ยวพี่เอารถเข็นไปเอ็มเอาตู้ไปก็ได้ เห็นวิญญาณข้างบนนี้ไหมเพิ่งฆ่าแม่ชีไปเอง
เฮ้ยโหดจังล่ะ
มีปืนนี้บอกเลยไม่กลัว แค่ถ้าหยิบทัน
อ้าวเฮียอุ้ย
โหยกำลัง เด็ดลงเลย เดี๋ยวเอ็มเอาเลื่อยไปก็ได้
พี่ไปยิงเป็ดดิ พี่เอาเป็ดแม่งไปไหนแล้ววะเฮีย
เออเดี๋ยวพี่ยิงเป็ดให้ไป รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่ะไหน
ผมไม่เอา ไปแล้วพี่มันตายหาเลย พี่จะเอาของมาของแม่งเยอะเลยทั้งตรงนู้นนะข้างนอก
เออเดี๋ยวพี่เดินออกไปเอาทีละนิดเองเอารถเข็นไปเก็บก่อน ข้างบนก้อนเบลเลอร์เลย
มันมีถังนี่
มาถังลงมา
พี่แข็งแรงเท่าไหร่นะห้าปะ
เฮ้ยตกใจ
หนีดิ
เอาดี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  เอาดีเอาดีเอาดี เอ็มเป็ดเอ็มเป็ด มาเองนะมาเองนะไอ้น้องน้องมาเองนะมาเองนะโผล่มาเองนะ เอ็มผีผีผีเอากูไป
ที่มันชนผมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนยิงแน่โดนยิงแน่โดนยิงแน่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเจอ
เกือบตาย ถังแก๊สระเบิด
นี่ โอ้โห
อุ้ยพี่โน้ต
ไหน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 
ผีพระคุมผีพระคุมผีพระคุม
เอเอาวิญญาณมันไปขายดิเอ เออยิงไปเลยเออ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามาได้อีกนัด เจ็ดแม่ เกิน
ไอ้เหี้ยวางก็ไม่ได้วางก็แตก
จะขายเลยก็ได้ขายเลยก็ได้นะเดี๋ยวไปเอาของกัน
อ่ะขายไปเลย ไป
นดยกเงินเข้าไปดิ เดินมาตัวเปล่าก็เอ้ย
โทษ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 
เฮ้ย 89,000เลยเหรอวะ
เดี๋ยว ยิงด้านหน้าให้
เดี๋ยวไปเอาของก่อนพี่ไปพร้อมกันเดี๋ยวไปเอาของพร้อมกันกับวิญญาณเนี่ย
โอเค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 
น่าจะรถเข็นมา2 คันนะเรา
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไง
16,000
ด้านซ้ายไปยังด้านซ้ายไปยังเดี๋ยวพี่ดูด้านซ้ายก่อนแป๊บนึง
ไปห้องข้างหน้าเหมือนเดิม เฮ้ยตกใจหมด
เดี๋ยวพี่ไอ้ถังแก๊สช่างแม่ง
ซ้ายมือพี่ซ้าย
ถังแก๊สช่างมันช่างมัน แม่งชอบระเบิดเองไอ้ห่า
ข้างบน
เดี๋ยวพี่ดู
เดี๋ยวเอานี่หน่อย
ฮะ ไหน มา อ่ะ
เหลือจุดหนึ่งเหรอวะ พี่โน้ตจาน
ไหนไหน ไหนวะ
2,000 2,000 นี่
มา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 โอเค
รวยจัดนะครับน้องๆ
แสนอะเป็นแสนอะ
เฮ้ยมันมีตรงนี้ ไหนวะ อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย เอ้า มันมีอันนึงอ่ะมันขึ้นเหลืองๆมันคืออะไรวะพี่
อ๋อนี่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  ตลับแป้งตลับแป้งนี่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 
ไหน
อ่ะ
อ๋อ
500 กว่าบาทหาตั้งนาน
มองไม่เห็น
ไปเดี๋ยวพี่
อุ้ย
เดินนำตรงนี้ให้
ไม่เอาถังแก๊สเหรอ
เดี๋ยวมันระเบิด นี่ในห้องนี้มีมงกุฎอีก อ่ะเดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้ เชิญดูชั้นสองเดี๋ยวเฝ้าให้
พี่เดินผมว่าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ใช่ข้างหน้ามี
พี่เปิดเลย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  พี่เปิดเลย ถังแก๊สไปไว้ก่อน
ด้านซ้ายด้านซ้ายลูกบอลนะ
เออโอเคทุกถังแก๊สก่อน
ใช่แล้วครับผม ไป
เอาเลยเหรอ
ไม่เอาไปวางไว้ตรงนั้นก่อน
ของยังมีอยู่นะของ
มี เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นสองก่อน ข้างบนหมดข้างบนไม่มี หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่โน้ตขายเลย
กูก็ว่ามึงหายไปไหนไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยตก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  เอ็มไปเลยเอ็มไปเลยกูตก เอ็มไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยโหย
เอาเอาเอา โอ้โหย
อย่างซวยเอ็มเอ็มระวังเอ็มโอ้โหอย่างซวย อย่างซวย
พี่ ไม่น่าเลย